สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังรับชม Channel Kendomomo ครับผม เมื่อวานไปงานหนังสือกันมานะครับ แต่ว่าหนังสือหมดเกลี้ยงเลยนะครับบูธรักพิมพ์ก็เลย วันนี้เดี๋ยวจะมาหาดูในร้านการ์ตูนสง่าว่ามีเล่มอะไรให้เราตามเก็บบ้างนะครับ ก็โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ เมื่อวานโปสการ์ดก็หมด แต่ผมคิดว่าในร้านน่าจะยังมีโปสการ์ดอยู่เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อันนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นแบบเล่มสีครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นรวมแบบรวมฉากเด็ดๆอะเหมือนเป็นการคัดฉากเด็ด
เฮ้ย
ๆ มารวมกันในเล่มนี้
สาว
หมายถึงรีวายไททัน
ๆอ๋อ รีไวล์เด็ก
เนี่ยเนี่ยรวมฉากเด็ด ๆ เช่นตอนที่สี่สิบหกหกสิบแปดสิบเอ็ดนี่โหรีวายสู้กับ
แบบแบบมีสีเพิ่มมา
ใช่
ให้ถึงอารมณ์มากขึ้น
รีวายสู้กับไททันลิง คุณจำได้ไหม
คู่ปรับกันเลยนี่ อ๋อ
ฉากฉากที่ซีกบอกว่า ลูกน้องฉันหายไปไหนหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนเพราะว่า
โดนรีวายไล่เก็บทีละตัวฟิงฟิงฟิง
เรียกได้ว่าเป็นคู่กัดคู่แค้นกันเลย
โอ้โห
2 คู่นี้ แล้วถ้ายิ่งมาพร้อมกับเล่มสี
ฉากชอบมาก อือหือ
จะถึงอารมณ์ขนาดไหนอยากรู้จัง
โอ้โห จัดเลย
ไป เข้า
จัดเลย นี่ครับโตเกียวรีเวนเจอร์ เล่มยี่สิบสอง
มาเร็วมากนะ
ใช่ เมื่อวานผมไปงานหนังสือมา แต่ว่าโปสการ์ดมันหมดในงาน
แต่ ว่าอยู่ตรงนี้แล้ว
ผมก็ ผมก็เลยมาหาที่ร้านการ์ตูนสง่า
เรียกได้ว่าเป็นร้านที่มีแทบทุกอย่างไม่มีอะไรหมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ นี่
อยากได้เหมือนกันนะ แต่ผมอ่าน E-book อะ แล้วอดโปสการ์ดเลย
นี่ นี่คุณโคนันเล่มหนึ่งร้อยครับโอ้ย
ปัจจุบันมีกี่เล่ม หรือนี่เล่มล่าสุด?
เนี่ยเล่มล่าสุดเล่มหนึ่งร้อยแล้ว
ตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว เล่ม 100 แล้ว
โอ้โฮ ใช่
โตขึ้นยัง เล่ม 100
ยังยังไม่โตเลยครับ
มันเวลาผ่านไปกี่ปีในเรื่อง
โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกัน แทบไม่ได้ติดตาม
เล่ม 100 อะคุณ แต่ว่าตัวยังเท่าเดิมอะ
เออ ใช่ อื้อฮือ
ดูหน้าปกนี่
นี่ อ้าว อะไรครับ
ดูหน้าปกครับ
โอ้โฮ
ไม่ค่อยเลย
อันนี้ Roxy เปล่าเนี่ย
ใช่
อ๋อ แต่ลายเส้นเขาดูไม่เหมือนแบบอานิเมะเนาะ เป็นแบบเวอร์ชัน Manga
อันนี้จะโม แบบน่ารักขึ้นนิดหนึ่งโมเอะขึ้น
บันทึก โอ๊ย เหมือนเป็นภาคพิเศษของ Roxy นี่หรือเปล่าบันทึก
เฮ้ยบันทึกของ Roxy
ใช่
แล้วต้องเป็นบันทึกอะไรลับ ๆ แน่นอน ถ้าดูจาก
อื้อฮือ
หน้าปก
มีด้านหลังเป็นไงครับ? เฮ้ย น่ารัก
เฮ้ย ตัวจ้อย Roxy ตัวจ้อย
Roxy จิ๋วครับ
ฝากจัดการที่เหลือด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้โฮ
เรียกว่า
น่าสนใจ
น่าสนใจ บันทึกลับ ลับแค่ไหนดูจากปก
โอ้โฮ มันจะลับแค่ไหน
ลวงลับตับแตกแค่ไหน
โอ้โฮ
ก็ต้องลองมาดูกันครับในเล่มนี้
นี่ครับ Blue Period เล่ม 6
เฮ้ย
เมื่อวานผมไปงานหนังสือมาเหมือนกัน แต่หมด
หมดอีกแล้ว แต่ว่าที่นี่คือ
มี
มีทุกอย่างเลยที่หมด
ผมบอกเลยว่ารักพิมพ์ผมไปมาเมื่อวานหมดเกลี้ยง
ที่นี่ก็คือมีทุกอย่าง ไม่มีอะไรหมดเลย
ใช่ครับผม นี่ Blue Period เล่ม
ชื่ออะไรนะร้านหนังสืออะไรนะ?
เท่มาก ดูแบบ นี่ไง อยู่นี่ครับ Blue Period เล่ม 6
ไม่เคยมีอะไรหมดเลยครับ
เอา
ไอ้นี่คือน้องแบทแมน
เออว่ะเหมือนแบทแมนเลยอะ
น่ารักดี
คืออะไรอะ รักแมว
น้องแมวน่ารัก
เมื่อคุณเกมเมอร์เผยใจเป็นทาสแมว
เออ มังงะรักแมว
แมว
ไม่อยากเลี้ยงแมวอะ
มีเกมเมอร์คนไหนที่ไม่ใช่ทาสแมวบ้าง
อืม สาวสามสิบ เรื่องใหม่ ๆ เยอะนะครับเนี่ย
เฮ้ยน่ารักจัง
นี่คุณครับ โฮริมิยะ Memorial Book
มิยามุระหล่อมาก
อื้อฮือ
เล่มจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ จบแล้วเล่มสิบหก นี่ เหมือนเป็นเล่มพิเศษด้วยอันนี้
ใช่ใช่
โอ้โฮ
อะไร
ไม่มีอะไรครับ <laughs> คลับบ้าฮาต๊อง เฮ้ย คุณอ่านเรื่องนี้แล้วนี่ Wake Up with the Kiss
อะไรยังไม่ได้ซื้อเลย
อ้าว วันนั้นคุณหยิบมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้หยิบ
อ้าว
โอ้โหอย่างมั่ว
เฮ้ย นี่มัน
เนี่ยร้อยสามสิบบาท
ลุ้นรักตามสายลม ไม่ใช่
ใช่
บ้านของเสียงหัวใจ
อ้าว ไม่ใช่ก็ได้
แต่ว่ามันคนเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่
ลุ้นรักตามสายลมกับแฝด เอ๊ย แฝดห้า เอ๊ย คาเฟ่
เออ
คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ ลุ้นรักตามสายลม
ใช่
แล้วก็บ้านของเสียงหัวใจ
เฮ้ย เก่งอะเนี่ย
อา แต่ว่า ด เป็นไงอะ โคจิ เซล ดีไหมอะ
ไม่รู้ ไม่เคยอ่าน
คุ้มไหม 130 บาท
ไม่ ไม่คุ้ม
แต่เขาบอกวิบูลย์กิจมันเซ็นเซอร์อะสิ
อ้าวคุณก็เก็บดิ
<laughs> มันเซ็นเซอร์ปุ๊บเก็บเลยเหรอครับ
แต่เรื่องเนี้ย สุดยอด
เฮ้ย มันคืออะไรครับเนี่ย
โหดไม่ถามชื่อ
อ้าว เฮ้ย เคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว รู้ได้ไง
คุ้น ๆ อะ ชื่อเนี่ย
ไม่ถามชื่อแต่รู้ชื่อ
เออ ไม่ถามชื่อแต่รู้
เล่มเนี้ยสุดยอด นี่แค่ภาคแรกนะเนี่ย
อ้าว ภาคแรกเลย
ใช่
เฮ้ย แต่นี่น่าสนใจอะ นี่หน้าปกเล่ม 2 ครับ
เฮ้ย น่ารักอยู่นะ
เออ น่ารักดีนะ คือคนนี้เขาวาดลายเส้นสวยดีนะ มันแบบคาเฟนี้
แต่มันแบบ คาเฟนี้ ผม แต่ผมไม่ชอบคาเฟนี้ไง ก็เลยไม่อยากอ่านเรื่องอื่น
อือฮึ อ่า อีกเรื่องชื่อ ลุ้นรักตามสายลม
เออ ผมลองอ่านตอนแรกอะ
อือฮึ เป็นไง?
ก็เฉย
อืม ผมเห็นมันมีแพ็กเซตลดราคาด้วย ลุ้นรักตามสายลมในงานหนังสือ
ๆ อืม เดี๋ยวจะไปกันไหมเนี่ยหรือว่าไง
คือเป็นโปสเตอร์เหรอ หรือว่าเป็นแฟ้ม
ไม่ใช่ครับ
อุ๊ย มี Naruto ด้วย
นารูโตะ
ผมนี่ชอบเลย Naruto ว่าแต่มันคืออะไรครับเนี่ย
นั่นสิ
เฮ้ย เท่อะ
อะไร
อยากได้อะ อยากได้แปะห้องอะ
อันนี้อะไรอะ Sword Art ใช่ไหม
Sword Art Online
นี่มันเกมนี่
ใช่ ๆ Naruto
Storm Trilogy ภาคสอง
ผมว่าเป็นโปสเตอร์หรือเปล่า?
นี่ไงหนูเล่มหนูรวมโปสเตอร์เหรอ
อุ๊ย อ๋อ มีข้างหลังด้วย
อ๋อมันรวม
โอ้
รวมโปสเตอร์
อยากได้ไปแปะห้องเลย
ใช่ใช่รวมโปสเตอร์แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง
เฮ้ย ว่าไงวัยรุ่น
นี่ไง
โอเคไปซื้อเลย
อ้าว จริงเหรอเนี่ย Crayon ชินจัง
เออ ไว้อ่านบนรถ
อืม
ตอนรอแบบรอคนใส่แว่นยูทูบเบอร์คนหนึ่งชอบชักช้าดี
อืม
อืม
ล่าสุดผมเห็นเขาแชร์กันอะ ชินจังร้องเพลงแฟนใหม่หน้าคุ้น
อ๋อ
<laughs> ไมยราพอะ
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร เฮ้ย ถ้าชิโร่มาเดินเล่นตัวเดียวได้ก็คงดีนะสิ
เป็นไม่คุณนะคุณคุณเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
ไอจูชิโร่จะร้องเพลงไทยเลย
น่ารักดี
อ่ะเล่มหนึ่งเอา
เฮ้ย เรื่องนี้หา น่ารัก ปกสวยอะ
น่ารักเหรอเออกูกูชอบปกมากเลย
สันสวยมากเลย
ถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหม
นอนไม่หลับ
เป็น insomnia โรคนอนไม่หลับ
อืม
นะซื้อชินจังอันนี้
อุ๊ย Naruto เปิดตำนาน
เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยอะ
นางเงือกกินปลา
มื้อเศร้าสุดของเจ้าหญิงเงือก
อ่านอ่านดิ
เหล่าเพื่อนแสนอร่อยของฉัน เฮ้ย เพื่อนแสนอร่อย
ตัวละครใหม่ปรากฏกายและตายทันที
เขาเป็นนางเงือกเหรอครับ?
เหมือนจะใช่
ว้าว
คอนเซปต์โคตรญี่ปุ่นเลย
นางเงือกกินปลา
อุ้ยภาพสวยมาก ขอโทษนะคัตสึโอะรสดีจังเลย
อุ๊ย อร่อย
มันเป็น fetish แปลกๆเหรอวะ
หืม
มันใช่ fetish แปลกๆเหรอวะ
เออนั่นน่ะดิ
นางเงือกกินปลา อ้าว นี่มาถึงเล่ม 3 แล้วเหรอครับเนี่ย
เออนั่นดิ
ทำไมไวจัง
อย่างนี้เขานับเป็น cannibalism ไหม
คืออะไรครับ Cannibalism
กึ่งกึ่งนะ แบบกินเนื้อกินเนื้อคนอ่ะ
เออกินเนื้อแบบเผ่าพันธุ์เดียวกันเองอะ
โอ้โฮ เฮ้ย คุณช้อนเรื่องนี้
มีโปสการ์ดด้วยอ๋อ
โอ้โฮ
ไอเรื่อง Parallel Paradise อะไรนั่น
เออพ 200 บาท
เก็บดิ
<laughs> 200 บาทเลย
เฮ้ยแต่อันนี้น่า เดี๋ยวค่อยไปดูเถื่อนแล้วกัน
โอ้โฮ เดี๋ยวใจเย็นใจ
เราเลยเราเลยไหนไหนไหนดังกุดองโกะ
ดังโงะมังงะ อ๋อ ดังงะมัง เอ๊ย ดังงะ เอ๊ย ดังโงะมังงะ ถูกท่านจอมมารอัญเชิญ แต่คุยกันไม่รู้เรื่องเสียงั้น
แต่มันเป็นโลลิอะใช่ป่ะ
อืม เราไม่ใช่สายโลลิเนาะ
นั่นดิ
อุ๊ย เรื่องนี้ สวยดีเหมือนกัน
มันเป็น light novel เชื่อแต่เล่มสามมันน่ารักอะเนี่ย
จริง คือลายเส้นเรื่องนี้มันน่ารักมากเลย แต่เนื้อเรื่องยังเฉย ๆ
อืม มันมันเฉื่อยเกินไปอะมันไม่มีอะไรเลย
อุ๊ย เรื่องอะไร
Ghost Girl
Ghost Girl เฮ้ย เท่จัง
ปกสวยจังขอ
เออเท่มาก
นั่นดิ
ดูการ์ด
แต่ว่าแต่ว่าเนื้อเรื่องเป็นไง
เล่ม 1 ด้วย
อุ้ย ต้องลองมาไหม
มันมีในมังงะพลัสอยู่ตอน
มี อา งั้นเดี๋ยวไปลองอ่านใน Manga Plus
ต้องอ่านเถื่อนก่อนแล้วค่อยซื้อ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่เถื่อนมังงะพลัสไม่ได้เถื่อน
ครับผม
เออ คนเกียร์นี่ไม่ได้
เออ
วันนี้เอา
ลงสุขาวดี
2 เล่มนี้ครับผม
เอา บ้า
วันนี้ได้ 2 เล่มครับผม เป็น Blue Period กับ Tokyo Revengers Blue Period เล่ม 6 เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานไปงานหนังสือหมดนะครับ หมดเกลี้ยงเลย
ครับ
แต่ในร้านยังมีอยู่ อา
เรื่องยอดฮิตนะ
แล้วก็ Tokyo Revengers เล่ม 22 หน้าปกเท่มาก คือในงานน่ะมีแต่ว่าโปสการ์ดหมด ผมก็เลยมาตามเก็บโปสการ์ดที่ร้านลุงสง่าก็ยังมีอยู่นะครับ
อ่า
แล้วก็เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม 4 ในงาน
หมดเปล่า?
หมด แต่ว่า อ่า จริง ๆ แล้วมันยังไม่เข้าตามร้านครับ
อ๋อต้องเข้าร้านหนังสือก่อน
ลูกโอชิเล่มสี่
เอ๊ย ต้องเข้าร้านหนังสือก่อน
ใช่มันเข้างานหนังสือก่อน เออ ตอนแรกผมก็ อ้าว นึกว่าจะอดเก็บแล้ว นึกว่าจะเก็บไม่ทันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเข้าร้านหนังสืออยู่
อืม
อืม แล้วก็พวกเรื่องใหม่ๆ ด้ายแดง Blue Box ก็ยังไม่เข้านะครับผม
อืม
เฮ้ย ว่าแต่คุณได้เล่มอะไรมาครับเนี่ย
ผมก็เป็น Blue Period
อ้าว เฮ้ย เล่มพิเศษด้วยเปล่าเนี่ย
ใช่ เล่มพิเศษครับ
เฮ้ย ๆดูดูหน่อย ดูหน่อย หน้าปกเป็นไง เล่มพิเศษเลย โอ้ เรียกว่าแฟนคลับตัวจริงครับ เก็บเล่มพิเศษ
ครับผม
เฮ้ย โอ้โฮ
ที่ถอดเสื้อครับเออ
พระเอกพระเอกโป๊
ถ้าผมจะโชว์นี่
พระเอกโป๊
ไอ้ของแถมเขาอะ
เฮ้ย ด้านหลังมันเป็นลายเซ็น
โปสเตอร์มันใหญ่มากเลยอะ
กลับด้านครับ โอ้โฮ โปสเตอร์ใสใหญ่มาก
สูงเท่า Kendo อะครับ ถ้าคิดไม่ออกอะ
อื้อฮือ ไปแปะห้องนอน สวย ๆ เล่ม 6 เฮ้ย คุณแซนได้เล่มอะไรมาครับเนี่ย
ได้การ์ตูนสุดจริงจังแห่งยุคสมัยครับ
Crayon ชินจังครับผม
ใช่ครับผม
อื้อฮือ ดีมาก ก็วันนี้ประมาณนี้ครับผม มาตามเก็บหนังสือที่หาไม่ได้ในงานหนังสือครับผม ร้านการ์ตูนสง่ามีให้ครบเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม。